มึงพี่น้อง เอิ้นหมึกอีหยัง คอมเมนต์มาบอกกันนะ บ่เหนียว ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับ พ้อกับผมอิแอบแซบ เอาพี่น้อง <laughs> ทะเลลงท่งอีกแล้ว มื้อนั้นเป็นหอยแครงยักษ์ มื้อนี้หนวดยักษ์พี่น้อง หนวดหมึก หนวดหมึก หนวดปลาหมึก โอ้ ได้สามหนวดใหญ่ๆพี่น้อง คัดเอาหนวดมันมาเลย ตัวนี้หมึกอีหยัง ทักมาบอกหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ มา ได้กระเทียมโทนโดน กระเทียมโทนดอง โอ้ย เว้ามา เสียงมันคือสิเว้าเตี้ยๆ ขัด ตัวนี้ต้องขออนุญาตแก้คาวพี่น้อง มันยังสิลวง มาเด้อ มาเด้อ มื้อนี้เอาทะเลลงท่งอีกแล้ว กับแกล้มพี่น้อง กับแกล้ม ขออนุญาตแก้คาวครับ เอ้ย กระเทียมโทนกันยังเว้าผิด มาเอาเลย เอาเลย โอ้ ตักกระเทียมโทนอันนี้ก่อนเนาะ โอ้ เอาหมึก เอาทะเลลงท่งอีกแล้ว หายากเลยพี่น้องเด้อแถวบ้าน อ้าว ใส่ในส่วนน้ำจิ้มนี่แหละ นี่ เอาไว้นี่ก่อน ไว้นี่ก่อน เอาหนวดก่อน ตัวนี้หนวดมันคือกันบ่พี่น้อง คือตามันบ่ เอาลองมึง เอาทาด้วย กรอบดี มึงพี่น้อง เอิ้นหมึกอีหยัง คอมเมนต์มาบอกกันนะ บ่เหนียว ตัวกลางมัน ซีฟู้ดกับไปยังเขาพี่น้อง ตัวนี้คือเอิ้นหยังมันหนวดคือกันบ่ มันคือสองแบบ โอ้ ซีฟู้ดไปยังเขา ครบรสเลย อย่างกับกระเทียมโทน ตัวนี้คืออันนี้ยังมันนี่ นุ่มสุดทวนเลย พี่น้อง ลืมคนไหนมึง ซีฟู้ดมันยังแซ่บ เอาแบบตัวนี้ คนซีฟู้ดให้พี่น้องมึง โอ้ โอ้ ซีฟู้ดฉ่ำๆ โอ้ กรอบ หางดีด ทำไม เอา สามหางมึง สามหางเด้อ บ่แม่นสามหาว กระเทียมนำ หลมบ่ล่ะ โอ้ หลมปากบ่ล่ะ ข้นอีหลี เผ็ดนำ
ขี้หนู หนูสวน
สะพานเผ็ด คนตำอยู่ข้างหลัง แซ่บๆ เลยพี่น้อง แล้วเผ็ดแฮง ไปกินหนูสวน แสบปากนำบัดนี้ เดี๋ยวนี้เขาเอิ้นอิหยังมัน เนี่ย แต่เห็นชัดๆ เนาะ ตัวนี้ว่า เนี่ย ตัวนี้หนวดเนาะ เอิ้นอิหยังมัน ตามันบ่พี่น้อง นี่กระเพาะมัน อ๋อ ปากมัน แม่น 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 มันสิมีฟันอยู่นี่ ไผว่าปลาหมึกบ่มีฟันเด้อพี่น้อง นี่ นี่ เออ ปากมัน แม่นบ่ สิเหนียวอยู่ แต่ไอ้หมองกรุบๆ มันคือหนวดมัน หั่นถนัดถนัดมึงนะ แต่หนวดมันแสบไป โอ้ ดึงกันดีกว่า เนี่ย หนวดมันสิกรอบเลย เอ้า ซีฟู้ดได้ความหอมความหอมของพริก แต่เผ็ดเพราะว่า ตากล้องแม่บ้านนี่เพิ่นว่าพริกขี้หนูสวน ถ้าช่วงหนุ่มๆตอนนี้บ่เผ็ดดอก ตอนนี้กินหยังก็เผ็ดพี่น้อง แต่ก่อนบ่เผ็ดบ่กินบ่แซ่บ ไอ้โหระพาเขาอยู่ เขามันบ่ หนวดน้อยมัน นี่หยังมัน คือดอกไม้ บ่ค่อยได้กินดอกปลาหมึก น่าได้กินเนี่ยแซ่บทุกส่วนเลย เทียมโทน เนื้อย่อย ตากล้องขยับหลายเทื่อละ เอา หยัง โอ้ กินหูสวน เอาพี่น้อง ตากล้องขยับได้เลย เอาส่ำนี้ก่อน แต่ว่าแซ่บ ถ้าลดความเผ็ดอีกหน่อยหนึ่งสิคืออยู่ <laughs> โอ้ ครับ นานๆ สิมีอาหารทะเลมาจัดกับพี่น้องเนาะครับเนาะ อย่างมื้อนั้นก็หอยแครง หอยแครงยักษ์ มื้อนี้ก็ได้เป็นหนวดหมึก แต่บ่ฮู้ชื่อมันหรอกนะครับ เห็นเขามาขายก็เลยเอามาจัดเบิ่ง โอ้ย แซ่บตัวครับ กรุบๆ กรอบๆ แซ่บเลย แฮ่งได้ซีฟู้ดแบบปรุงแบบรสจัดจ้าน โอ้ย เอา ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ อย่างที่ผมบอกหลายๆ คลิปว่า ผมสิสลับเนื้อ ไก่ ปู อาหารหลากหลาย หมูเห็ดเป็ดไก่จั่งซี้ไป แล้วก็อาหารทะเล อาหารอีสาน อาหาร พยายามที่ให้มันมีครบนะครับพี่น้อง ถ้ามีโอกาสเจอแบบนี้ก็สิจัดมานะครับ เอา กะคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ เอาไว้ส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ